สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงพลจะมาเที่ยวอีกแล้วนะครับ ลุงพลจะมาสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับคนละครึ่ง เดี๋ยวเราไปดูของในตลาดกันครับ ว่ามีอะไรมั่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ใช้ได้จริงไหมผมใช้มาแล้วครั้งสองครั้งเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาดูด้วย ไปดูกันเลยครับ นี่ครับร้านนี้ก็เข้านะครับ คนละครึ่งเหมือนกัน ในกาดจตุจักรนะครับ มาเที่ยวกาดจตุจักร นะครับ ร้านนี้ก็ใช้หมดแล้วครับร้านในตลาด รับสิทธิ์ คนละครึ่งนะครับ อยู่ดอยก็ต้องมาหาอาหารทะเลเลยครับอาหารทะเลก็รับคนละครึ่ง นะครับในกาดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ใช้ยังไง ใช้ง่ายครับ เอาละครับนี่ใช้สิทธิ์นะครับมาดูอาหารทะเล นะครับ เป็นขีดเป็นขีดนะครับ
อ๋อถ้าใช้อย่างสอง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปใช้สิทธิ์กัน เอาละครับนี่ลูกนะครับ สนองนโยบายนะครับ
คนละครึ่งใช้สิทธิ์ได้ค่ะพี่ไม่ด่วนค่ะ พี่ถ่ายรูปเช็คอินได้นะ เดี๋ยวหนูแถมน้ำจิ้มให้
ครับผม นี่ครับเยอะแยะเลยครับ คนละครึ่งนะครับสนองนโยบายของรัฐบาล ที่จริงน่าจะให้วันละห้าร้อยวันละพันนะครับ เดี๋ยวจะมาใช้สิทธิ์ซื้อของทะเลกัน ร้านค้าในจตุจักรนะครับเยอะแยะ ลูกมาใช้ตามสิทธิ์นะครับ โอเค ครับร้านนี้มีการแถมน้ำ แถมน้ำจิ้มด้วยครับร้านนี้มีการแถมน้ำจิ้มด้วย ครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับเนี่ยสิทธิ์คนละครึ่งครับจ่ายบินนะครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับจบคลิปครับ <laughs> บ๊ายบาย นี่ครับตังเหลืออีกนิดหน่อยมาใช้บริการร้านนี้นะครับคนละท่อน <laughs> คนละท่อนนะครับของเยอะแยะครับอืม นะครับ โอเค ดูครับใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ หมดไปเก้าร้อยนี่ด้วยครับ ในตลาดจตุจักรนะครับ จตุจักรลำพูน โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับไปใช้สิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยเลยครับผมครับเดี๋ยววันหน้าจะพามาเที่ยวใหม่นะครับเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย